สวัสดีครับ สวัสดีคนเลยนะครับ วันนี้มาดูดวงคนที่เกิดวันอังคารนะในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ อันนี้จะบอกว่าเป็นไพ่ยิปซีเนาะจุดเด่นเอกลักษณ์ของมันก็คือการเสี่ยงทายนะครับหมายถึงว่าโอเคเราไม่ต้องมีวันเดือนปีเกิด ไม่ต้องมีเวลาเกิดนะครับ สถานที่เกิดเพื่อหาลัคนาราศีนะครับ ก็ไม่ได้อิงจากดวงดาวนะ แต่ว่าเป็นการเสี่ยงทายก็คือถ้าคุณดูช่องเราแล้วคุณสมมติให้มันพอมีเข้าบ้าง อะไรบ้างนะครับ ฟังแล้วมันถูกจริต ก็อยากให้ลองฟังดูนะครับ หรือกดติดตามไว้แต่ถ้ายังไม่เคยเข้ามาฟังก็ลองฟังดูก่อนนะครับเนาะแต่ถ้ามันไม่ใช่ก็อาจจะผ่านไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะต้องบอกกันตรงๆเพราะว่า คือเป็นการเสี่ยงทายอะเนาะมันไม่ใช่เป็นการใช้หลักการของดวงดาวนะครับ มันก็อาจจะไม่มีความเสถียรเนาะในการออกคำทำนายแต่ละเดือนนะครับ แต่ในภาพรวมเราเชื่อว่ามันมีความใกล้เคียงอยู่บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ จะให้ตรงเป๊ะเนี่ยคงไม่ใช่นะครับ เพราะมันเป็นการดูดวงรายแบบเป็นดวงแบบรายเดือนแบบกว้างๆนะ โอเค เรามาดูกันดีกว่านะ คนวันอังคารนะครับ ไพ่ The Lover เฮ้ย เมื่อวานคนวันจันทร์ผมก็เปิดได้ The Lover นะ The World โอ้โห ดวงดีเลยนะเนี่ย เด็กถือไม้เนี่ย มีโปรเจกต์ มีงานเข้าเนี่ย โอ้ไพ่งานก็ขึ้นโดดเด่นมากเลย ไพ่เงินก็มา ไพ่งานก็ขึ้นน่ะ โอ้โห แล้วไพ่ดีหมดเลย คนวันอาทิตย์ เอ้ย คนวันอังคาร โทษครับ 7 ดาบ 8 ดาบนะ 10 ดาบ The Devils นะ Devil ก็ไม่ได้แย่นะ 2 ดาบ The Sun โอ้โห ไพ่ดีนะ คนวันอังคารนะครับ จะวัดดวงในเดือน กุมภาเนี่ย ถือว่าดีอยู่นะ ถือว่าดีอยู่ นะครับ มันมีไพ่เสียบ้าง โอเค แต่ว่ามันก็เป็นดวงที่ดีอ่ะในภาพรวมนะ ถือว่าดี ไพ่ในตัวดีนะครับ ไพ่ภายนอกอาจจะเรียกว่ามันยังพอที่จะ มีปัญหาเข้ามาบ้างแหละเนาะ ก็ตามจังหวะชีวิตของคนเราเป็นเรื่องธรรมดานะครับ จะให้ ใน1เดือนนี่มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาถาโถมมันก็คงไม่ใช่อะเนาะ มันก็อาจจะมีเรื่องที่มีปัญหาบ้าง จะมากจะน้อยแล้วแต่ แล้วแต่บริบทที่เราเจออะไรประมาณเนี้ยเนาะ แล้วก็ จะดีบ้างก็แล้วแต่คนบางคนก็อาจจะกลางๆไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็พูดกันในความเป็นจริงเนาะ แล้วก็ ถ้าดูจากไพ่อะครับ The Lover เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกในเรื่องของ ความรู้สึกนะ อารมณ์ความรู้สึกซะมากกว่านะครับ เดี๋ยวขอจัดขึ้นมานิดนึงดีกว่า ความรักความรู้สึกอารมณ์อะไรประมาณเนี้ยแต่จะไปคิดอย่างนั้นเสมอไปนะครับ แต่ว่า ถ้าให้ผมดู The Lover The World เนี่ย มันเป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์ การแต่งงาน การมีบุตร การมีลูกได้นะครับ หรือจะมีใครเข้ามาเป็นคอมมิชเมนต์สัญญานะครับ หรือความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้กับใครสักคนนะครับ เป็นช่วงจังหวะที่ เรียกว่า มันถึงเวลาที่แบบ จะมีการลงเอยกับอะไรบางอย่างได้นะครับ แต่ว่าไพ่แบบนี้ขึ้นมาบางทีเป็นเรื่องของการตัดสินใจที่จะ ปิดจบอะไรบางอย่างได้เช่นกันนะครับเป็นตัวเลือกที่จะจบปิด เช่นจบโปรเจกต์นี้ มีทางเลือกให้คุณอะไรประมาณเนี้ยนะครับมันจะเป็นตัวเลือกเข้ามาหรือมี choice option ให้เลือก นะครับแล้วก็การเลือกของเราเนี่ยหรือ option ตรงเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของความพึงพอใจก็ได้นะครับแต่ว่าในมุมหนึ่งคือการเจอคู่ในที่นี้เนี่ยอาจจะเป็น partner เป็นหุ้นส่วนที่เป็นคนต่างชาติก็ได้เช่นกันนะครับรวมไปถึงการ มีบุตรตั้งครรภ์อะไรประมาณนี้ได้หมดเลยนะครับในช่วงเวลานี้จะบอกว่า ภาพรวมดวงนะครับเป็น The World ขึ้นมาใน1เดือนนี้เนี่ยมันจะบอกว่าดวงดีไหมก็ไม่เชิงแต่เป็นดวงที่ในช่วงเวลานี้เนี่ยอีกเรื่องนึงนึกออกก็คือจะบอกว่าในช่วงเวลานี้คนวันอังคารเป็นช่วงของการดูแลใส่ใจตัวเองนะครับบางคนอาจจะแต่งเนื้อแต่งตัวมากยิ่งขึ้น เรียกว่าใช้เครื่องสำอางดูแลใช้โลชั่นใช้อะไรเงี้ยคือเป็นภาพรวมกว้างๆนะครับก็คือจะใส่ใจกับดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับบางคนก็เรียกว่า ชัดเจนว่าฉันจะ รักตัวเองก่อนนะก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ หรือบางคนอาจจะตีกรอบให้กับชีวิตเลยก็ได้นะครับแต่ในภาพรวมนะครับเดือนนี้จะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ทุกคนนะเดี๋ยวจะไปคาดหวังนะครับแต่บางคนต่อให้ไม่ได้ work ไม่ได้ success อะไรมากก็จะเป็นเรื่องของการที่ โอเคนะมันก็ยังมีเรื่องที่ทำให้รู้สึกพึงพอใจ นะครับเช่นสมมุติว่า ไปทำผลงานชิ้นหนึ่งอาจจะไม่ ได้เข้าเป้าแต่ก็ได้รับรางวัลปลอบใจอะไรประมาณนี้นะก็พอที่จะโอเคแหละอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คนเกิดวันอังคารน่ะในใจคุณ7ดาบกับ Ten of Swords เนี่ยมีความรู้สึกว่าคุณเก็บแผลใจ เก็บแผลเก็บชนักปักหลังคุณ หรือไปมีอะไรที่เป็น เรื่องราวไม่ดีอ่ะหรือเป็นแผลหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ไม่บอกให้ใครรู้นะครับพยายามปกปิดซ่อนเร้น หรือพยายามที่จะ คือมันก็เป็นได้หลายๆเคสเช่นถ้า10ดาบเป็นเรื่องของรายจ่ายหนี้สินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับโดนทวงโดนตามหรือโดนหักหลังโดนโกง คุณก็อาจจะ อยากจะหนีหนี้อ่ะหรือบางทีไปโกงใครไว้ก็ได้นะมันก็เป็นไปได้เพราะมันติดกับ Devil ด้วยบางทีคนวันอังคารอาจจะมีคิดที่จะไปโกงคนไป หลอกล่อลูกล่อลูกชนคนอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้หมดนะครับหรือหมายถึง อาจจะไปพลาดการพนันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบหนีละไม่จ่ายแล้วไม่อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยเนาะเป็นไปได้นะครับที่คือคุณมีเรื่องราวที่แบบไม่อยากจะเปิดเผยอะแล้วเป็นเรื่องราวที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเนาะหรืออยากจะหนีจากมันก็ได้บางที มันมีเรื่องราวที่แบบเป็นรายจ่ายเป็นเรื่องที่ไม่เป็นรายจ่ายเป็นการเงินเป็นสุขภาพอะไรเงี้ย ที่มันไม่ดีคุณอาจจะแบบอยากเดินออกมาจากมันหรืออยากหนีจากมันนะอันนี้คือในแง่ของความรู้สึกหรือเชิงความคิดรวมๆนะครับรวมๆเนาะ ในบ้านระวังของรั่ว ของมีปัญหาในบ้าน นะครับของในบ้านรั่วหลังอะไรอย่างเงี้ยนะของชำรุดทรุดโทรมไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือสภาวะในใจคุณก็ได้ปัญหาของคุณอาจจะเป็นปัญหาก็ได้เหมือนกันนะหมายถึงว่าปัญหาของคนที่เกิดวันอังคารในช่วงเวลานี้คือ เหมือนกับไม่รู้จะเอายังไง กับปัญหาที่เข้ามาแล้วคือเป็นปัญหาเรื้อรังนะครับเป็น ปัญหาเรื้อรังด้วยหรือปัญหาที่แบบบางทียังมองไม่เห็นทางออกอ่ะหรือปัญหาที่เราไม่ได้ก่ออ่ะ คุณจะเจออะไรทำนองเนี้ยมีความอึดอัดใจในทีนะครับในเดือนนี้ มีความอึดอัดใจมีปัญหาที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกรู้สึกว่า มาอยู่ในใจกลางปัญหาที่แบบเราเดินต่อก็ไม่ได้จะถอยหลังก็ไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ไม่รู้จะเอายังไงนะมีความอึดอัดเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับใช้เวลา ค่อยเป็นค่อยไปใช้ชีวิตไปวันต่อวันนะครับใช้ชีวิตไปกับการเดินทางของเวลานะครับถึงว่าโอเคก็ แม้มันจะไม่ดีก็ค่อยเป็นค่อยไปดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆในรูปแบบของมันนะครับแล้วท้ายที่สุดเนี่ย มันน่าจะลงตัวน่าจะลงเอยนะครับเพราะไพ่ The World มันเป็นไพ่ที่บอกมาแบบนี้นะ คุณจะมีข่าวเรื่องของงานที่รอคอยหรือข่าวเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือข่าวเกี่ยวกับงาน สินค้าค้าขายหรือคนที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยทางไกลจะมีโอกาสยิ่ง ถ้า The World เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างประเทศเนี่ยในช่วงเวลานี้จะมีการติดต่อนะครับการติดต่อสื่อสารกันนะ ไม่นิ่งเดียวดายนะครับเนาะไม่เดียวดายอ่ะไม่เงียบเหงาหรอกเดือนเนี่ย นะดูจากไพ่แล้วอะครับ ถือว่าจริงๆเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะ ในเดือนนี้นะครับรวมๆก็ถือว่าได้ไพ่ดีอยู่เพียงแต่ว่า คุณมี10ดาบกับ8ดาบมันเป็นไพ่ที่บอกว่ามันอาจจะ มีปัญหาบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคนวันอังคารก็ต้องเรียกว่า ยอมรับมันแล้วก็เดินหน้าต่อนะครับเพราะว่าไพ่มันขึ้นเลยว่ามัน ต้องใช้จังหวะเวลานะครับไพ่เดอะวัวบางทีเป็นอาจจะเป็นสภาพที่ว่า คนวันอังคารอาจต้องแบบ คือที่ผ่านมาอาจจะทำบุญหรือ ใช้แรงบุญเยอะเหมือนกันนะครับเนาะก็เรียกว่าเป็นช่วงที่หลายๆคนอาจจะต้อง ใช้ของเก่าๆอะไรเก่าๆเพื่อที่จะหล่อเลี้ยงตัวเองดำเนินชีวิตให้มันผ่านๆไปในแต่ละช่วงเวลาอะไรประมาณนี้ได้นะครับเนาะ ก็ ถ้าถามในเรื่องของการงานจะบอกว่า การงานดีอยู่นะครับถ้าให้ผมดูเนี่ยการงานดีมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศนะครับเกี่ยวข้องกับลูกน้องบริวารก็ถือว่าดีอยู่นะ แต่ลูกน้องบริวารอาจจะแอบไปทำอะไรก็ตามแต่ที่เขาไม่ได้บอกเราแต่เขาก็ทำผลงานให้เราได้นะครับเนาะแต่ภาพรวมคือดีนะครับการงานจะมีโอกาสเริ่มโปรเจกต์ใหม่โครงการใหม่นะครับมีไพ่อย่างนี้ขึ้นมาคือมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนส่งเสริมนะครับแต่ว่าบางทีก็อาจจะมอบหมายงานหรืออาจจะมอบงานทำให้เราอึดอัดใจบ้างไม่โอเคบ้างแต่ว่าในภาพรวมการงานดีนะครับถ้าทำงานประจำจะมีโครงการหรือโปรเจกต์ใหม่หรือในมุมนึงก็คือเรื่องของการที่ได้งานเพิ่มขึ้นมาได้นะครับหรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่ว่าบางคนอาจจะเป็นช่วงของการที่ คือถ้าเป็นลูกน้องบริวารบางทีมีโอกาสจะเข้ามาเลยหมายถึงว่าในมุมหนึ่งเราอาจจะเป็นลักษณะที่เหมือนเด็กอะที่แบบยังไม่ถึงกับจริงจังเข้มงวดกับการงานมากพอก็ได้เช่นกันนะครับ ถามในเรื่องของการงานที่แบบเป็นค้าขายธุรกิจค้าขายดีนะครับโดดเด่นอยู่เหมือนกันมีคนให้ความสนใจนะครับแล้วก็ เรียกว่าพอไปได้นะครับเนาะไพ่แบบนี้ขึ้นมามันพอไปได้นะครับไม่ได้แย่อะไรนะครับเรื่องของการทำธุรกิจค้าขายเนาะมีโอกาสที่จะได้กำไรนะครับเพียงแต่ว่าในการค้าขายของเราก็ต้องลงทุนลงแรงแล้วอาจจะต้องเหนื่อยนะครับแล้วในมุมหนึ่งคือจะต้อง มีความช่ำชองพอประมาณที่จะทำไม่ใช่ว่าขายของแต่ไม่รู้ในเรื่องของสินค้าดีพออะไรประมาณเนี่ยหรือทำแบบ ไปแบบผิวเผินนี่ไงไม่ได้นะครับจะต้องมีความช่ำชองประมาณหนึ่งหรือทำอะไรที่มันซ้ำๆกันขายของชิ้นนี้บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆจนมีความชำนาญพอไพ่มันจะขึ้นมาว่าแล้วมันจะได้รับความพึงพอใจหรือผลลัพธ์ตอบแทนที่อาจจะไม่ได้สวยหรูทุกคนนะครับต้องบอกก่อนว่าไม่ได้สวยหรูทุกคนแต่ว่า มันก็จะอย่างน้อยที่สุดอ่ะมันก็ไม่น่าเสีย คือไม่น่าเสียดายเวลาที่แบบเราลงทุนไปอะไรประมาณเนี้ยเนาะ คือ เราไม่อยากคาดหวังไม่อยากให้คาดหวังนะครับแล้วก็ไม่ได้จะทายอวยอะไรขนาดนั้นนะครับต้องบอกเพราะว่าคือ ส่วนมากถ้าคนชอบจะชอบทายดีทายอวยทายดวงแล้วไพ่ไม่ดีก็ต้องทายดีไว้อะไรประมาณเนี้ยทายไม่ดีพอหอมปากหอมคออาจจะไม่ดีอาจจะต้องชมหน่อยชมลูกดวงว่าคุณอย่างนั้นอย่างนี้คุณเก่งอะไรเงี้ยแต่เราคิดว่าเราทายประมาณนี้กลางๆไว้ก่อนละกันนะครับจะได้ไม่คาดหวังสูงแล้วก็ไม่ใจฝ่อจนเกินไปเนาะอย่าไปจิตตกนะครับเชื่อตัวเองนะแต่ว่าเอาเป็นว่าการงานผมยังรู้สึกว่าคนวัน อังคารการงานดีนะครับการงานดีระดับหนึ่งแล้วกันอย่างน้อยที่สุดเนาะค้าขายเนี่ยนะครับถ้าเป็นพวกค้าขายหรือทำธุรกิจเนี่ยต้องประชาสัมพันธ์ นะครับใช้การประชาสัมพันธ์คอยแชร์นะครับคอยแชร์ตัวสินค้าแชร์หน้าร้านเราบ่อยๆนะครับประชาสัมพันธ์ไม่ทางใดทางหนึ่งยิงแอดก็ได้นะครับเนาะ ก็พอได้อยู่นะครับก็แล้วแต่บริบทคนเนาะบางคนก็ยิงแอดแล้วไม่ work ก็อาจจะต้องแชร์เยอะๆอะไรเงี้ยหากลุ่มเป้าหมายแล้วคอยแชร์คอยประชาสัมพันธ์ นะครับจะช่วยได้นะครับถ้าพวกทำธุรกิจร้านค้าอะไรทำนองนี้เนาะ ถ้าตกงานอยู่นะ ตกงานนี่ตอบยากมากเพราะว่าคือ ตกงานบางคนเขาไม่ได้แบบดิ้นรนหางานอ่ะถ้าหาต้องมีตัวเลือกเข้ามานะครับหรือบางคนมองหางานเกี่ยวกับการไปต่างชาติต่างประเทศก็ได้ก็อาจจะเรียกว่าจะมีข่าวแล้วกันนะจะได้งานไหมก็อาจจะเรียกว่าได้รับข่าวก่อนนะครับได้รับข่าวเกี่ยวกับงานที่เราติดต่อไปนะครับถ้าเป็นงานต่างชาติต่างประเทศก็อาจจะมีโอกาสได้รับข่าวเนาะ ส่วนจะได้ทำเลยไหมเนี่ยอันนี้ ไม่ชัวร์แต่ก็มีลุ้นอยู่นะครับแต่คิดว่าอย่างน้อยที่สุดน่าจะได้ข่าวแล้วกันนะครับเนาะ คราวนี้มีไพ่ The Devil ปิดท้ายอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า คนวันอังคารในช่วงเวลานี้นะครับเหมือนกับ เหมือนมันเป็นไพ่อย่างนี้ขึ้นมาผมไม่รู้สิถ้าให้ผมเดานะขออิงเรื่องความรักเลยกันว่าคนวันอังคารน่าจะเป็นเรื่องของความรักเหมือนกันนะครับมัวเมากับความรักความลุ่มหลงในช่วงเวลานี้นะครับแต่ต้องระวังว่าไปอยู่ในสังคมที่ มีความสุ่มเสี่ยง นะ มีความสุ่มเสี่ยงแต่พอเห็นคนที่มันถอดเสื้อผ้าเยอะๆอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า คือบางคนอาจจะไปเข้าสมาคมใช้คำนี้แล้วกันนะครับแอบเข้าไปส่องไปเกี่ยวข้องกับสมาคมที่แบบว่ามันมีการแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคิดว่าเป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ทุกคนหรอก เนาะพอพูดถึงของความรักในเรื่องของความรักถ้าโสดคิดว่าน่าจะมีคนเข้ามาอยู่นะครับมีคนคุยเข้ามานะครับเป็นคนคุยทางออนไลน์ประมาณเนี่ยได้อยู่เนาะก็อาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะครับหรือเป็นตัวเลือก option เข้ามานะครับหรือบางคนก็อยู่กินด้วยกันได้คบกันนะครับ ได้เป็นแฟนกันอยู่ประมาณหนึ่งเนาะส่วนความสัมพันธ์จะลึกซึ้งมากน้อยก็อยู่ที่บริบทของแต่ละคนนะครับแต่ก็คิดว่าน่าจะมีอะไรบ้างนะครับในเดือนนี้เนาะถ้าโสดหรือเป็นลักษณะเชิงคนคุยกันนะครับแต่ก็ ในมุมหนึ่งก็ต้องระวังเรื่องของการติดต่อสื่อสารที่บางทีอาจจะมีติดขัดบ้างติดต่อไม่ได้บ้างแต่ในภาพรวมคิดว่ายังพอมีการพูดคุยกันไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีการพูดคุยกันนะครับแล้วก็ ไพ่ Queen of Wands นะครับบอกเลยว่าถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับสำหรับการที่ยังไม่ได้คบกันเลยมากมาย ถ้ารู้ว่าไม่ดีเนี่ยควรจะปรับเปลี่ยนไม่ใช่ไม่ต้องเปลี่ยนคนก็ได้แต่อาจจะปรับเปลี่ยนวิธีการอะไรประมาณเนี่ยเนาะถ้าเราคุยกับเขาแล้วเฮ้ยมันรู้สึกแบบนี้ไม่ work ทางนี้ไม่ work ก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการนะครับเพราะว่าจริงๆไพ่อย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยมันกับคุณเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะเป็นคนดำเนินการในเรื่องของความสัมพันธ์ซะมากกว่าเนาะ หรือ ในมุมหนึ่งนะถ้าคบกันอยู่คุยกันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วบางทีเนี่ยยุ่งกับงานนะครับยุ่งกับงานจนไม่ค่อยได้เจอกันแต่ก็อยากจะมีการพูดคุยติดต่อกันนะครับแต่ต้องระวังการถกเถียงกันจุกจิกวุ่นวายนิดๆหน่อยๆนะครับหรือคบกันแล้วปวดหัวนะปวดหัวเนาะแต่ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับเนาะ แต่มี Devil เข้ามาต้องระวังเรื่องของรักซ้อนนะ รักซ้อนเพราะมี Lover ด้วยรักซ้อนก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นมี7ดาบเนี่ยรักซ้อนที่แบบแอบแซบแอบอร่อย แต่ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะเป็นความรักแอบแซบกันนะครับแอบแซบเพราะว่า คือไม่เป็นสถานะก็ได้แอบแซบติดต่อกันมาแซบๆนัวๆอะไรอย่างเงี้ยนะคิดว่าเป็นไม่ได้เพราะไพ่มันเป็นโทนเนี่ยผมไม่รู้สิให้ผมเดาน่าจะทำนองนี้นะครับก็ คิดว่านะก็ถ้าใช่ไม่ใช่ก็คอมเมนต์บอกหน่อยละกันเนาะ ถามโชคลาภไม่ค่อยเด่นแต่ก็พอมีบ้างแต่น่าจะมาจากน้ำพักน้ำแรงนะครับน่าจะมาจากการลงมือทำมากกว่าเนาะ ไพ่ The Sun เนี่ยบอกเลยว่าถ้าคนที่ทำงานโซเชียลมีเดียคอนเทนต์เนี่ยมีโอกาสที่ จะปังได้เหมือนกันนะครับมีโอกาสที่เรียกว่าฟ้าเปิดประสบความสำเร็จเนาะ หรืออาจจะโดดเด่นในสายงานที่เราทำอยู่ก็ได้มีชื่อเสียงละกันนะครับจากงานที่เราทำอยู่เนาะ อย่างน้อยก็ชื่อเสียงที่แบบคนในแวดวงรู้จักอ่ะคิดว่าน่าจะทำนองเนี่ยนะครับ ไพ่ดาบก็ต้องระวังนะว่ามันเป็นไพ่ดาบแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับ คิดว่านะครับมันจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาบ้างเนาะระวังรายจ่ายระวังสุขภาพระวังเรื่องปัญหาจากคนอื่น ระวังว่ามีคนมาขโมยของเรามานำปัญหามาให้เราหรือระวังโดนโกงโดนหลอกก็ต้องระวังนะในช่วงเวลาโดนโกงโดนหลอกนะ ระวังนะครับแล้วก็ ระวังเรื่องของการไปเสี่ยงพนันที่มันอาจจะผิดกฎหมาย มันจะนำมาซึ่งปัญหาให้เราได้นะครับก็จะเป็นอะไรที่คนวันอังคารต้องระวังเนาะ สีนำโชคนะก็อาจจะเป็นสีฟ้านะครับสีฟ้าสีแดงเนาะสีเหลือง แล้วก็ คนวันอังคารนะช่วงนั้นจะหมกมุ่นเรื่องของ ทางเพศก็ได้นะคิดว่านะครับในภาพรวมเนาะอาจจะไม่ทุกคนนะครับ ก็จะไปทำนองนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับคิดอย่างไรก็คอมเมนต์บอกเราได้นะครับพบกันใหม่เดือนหน้าขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ